สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube สมร ชาแนลนะคะ เนี่ยฝนกำลังตกอยู่นะตอนนี้นะคะ ตกอีกแล้วนะคะ ตกได้ตลอดวันเลยมั้งคะวันนี้น่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรนะคะ ดูซิฝนตกอีกแล้ว มาดูน้ำท่วมนะคะ โอ้โห น้ำเยอะมากเลยนะคะ นู่น น้ำเต็มคลองเลยนะคะ โอ้โห น้ำเต็มคลองเลย แต่ไม่กล้าลงนะคะ กลัวนะคะ ไม่กล้าลงนะคะ อือหือ น้ำเยอะมากเลยนะคะ นี่สะพานนะคะ ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ แต่สมร ชาแนลจะไม่ข้าม ไม่ลงไปนะคะ อันตราย อุ้ย ลุงจิมมี่อยู่นู่น กับเจ้ามิกกี้ ลุงจิมมี่ไปทำอะไร โอ้ย ลุงจิมมี่พาเจ้ามิกกี้ไปทำอะไรตรงนู้นนะ ดูน้ำนะคะ ดูน้ำ น้ำเต็มคลองเลยนะคะ มีลุงจิมมี่กับเจ้ามิกกี้เดินอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะ เนี่ย เจ้ามิกกี้กับลุงจิมมี่นะคะนี่ อ้าว เจ้ามิกกี้เล่นน้ำแล้วนะคะนั่น โอ้ น้ำเยอะเลยนะคะ เต็มคลองแล้ว เสียงกบเสียงอึ่งร้องแล้วนะคะ น้ำเต็มทุ่งนาเลยนะคะนั่น โอ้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 ย ลมแรงนะคะ อือหือ น้ำท่วมแล้วนะคะ วิวสวยมากเลยนะคะ อือหือ น้ำท่วมคลองแล้ว เป็นลุงจิมมี่แล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมลุงจิมมี่อยู่คนเดียว
เจ้าบ่มีขาบ่
มีอยู่ค่ะ แต่ไม่ได้เอามา แค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอาเดี๋ยวดูหน้าพ่อ ดู ดูช่างพงนะคะ ระวังช่างพงลื่นนะคะ จะได้ภาพคลิปเด็ดเลย ถ้าช่างพงลื่น ช่างพงมาแล้วนะคะนั่น ถ้าใครลื่นจะได้คลิปเด็ดเลย
ไปละช่างพง นอนก่อนค่ะ อาจจะนอนเล่น
แค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ